คุณผู้ชมคะหลังจากรับตำแหน่งมาแล้วได้รับการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ของประเทศไทยและเป็นนายกหญิงคนที่2ของประเทศไทยมีหลายคำถามที่พุ่งตรงไปยังคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนะคะโดยเฉพาะคำถามว่านโยบายต่อจากนี้จะเดินหน้าอย่างไรหน้าตาของครม.ที่คาดหวังไว้จะเป็นยังไงบ้างเพราะแน่นอนหลังจากนี้การต่อรองในทางการเมืองต้องตามมาอย่างแน่นอนนะคะเมื่อนายกแพทองธารให้คำมั่นสัญญาและประกาศออกมาค่ะประชาชนก็จับตาเลยนะคะสิ่งที่นายกประกาศก็มีทั้งคำว่าจะให้ประเทศไทยเป็นพื้นที่แห่งโอกาสให้คนไทยกล้าฝันกล้าที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองด่านแรกที่ต้องพิสูจน์กันก็คือหน้าตาของครม.การฟอร์มทีมนี่แหละค่ะรวมถึงการเดินหน้านโยบายหลังจากนี้ด้วยแต่สิ่งที่นายกเน้นย้ำในช่วงนี้เลยนะคะก็คือเวลานี้คงจะต้องตรวจสอบคุณสมบัติกันเป็นพิเศษเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดและคาดว่ารายชื่อของครม.ใหม่ก็น่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์นี้ค่ะ
ต้องดูเรื่องคุณสมบัติเป็นพิเศษไม่อยากให้ มีอะไรที่ต้องมาผิดพลาดนะคะแล้วก็ไม่อยากให้ต้องใช้เวลานานด้วยเพราะฉะนั้นก็จะรีบทำเรื่องครม.ให้เสร็จแล้วก็ส่งไปตรวจสอบคุณสมบัติเดี๋ยวขอไปดูว่าเขารันขั้นตอนยังไงบ้างดีกว่าว่าพรรคร่วมก็คงจะต้องพิจารณามาระดับหนึ่งแล้วสุดท้ายทางกฤษฎีกาต่อว่าทุกอย่าง final แล้วเป็นยังไงเพราะเราก็ต้อง มีความรับผิดชอบร่วม
นอกจากประเด็นของการสานต่อนโยบายในวาระที่เหลือแล้วรวมถึงบทบาทในการฟอร์มทีมครม.แล้วเนี่ยนะคะนายกหญิงคนนี้ถูกตั้งคำถามมากที่สุดเหมือนกันก็คือการวางตัวหรือว่าการปฏิบัติตัวท่ามกลางความเสี่ยงทางการเมืองในเวลานี้จะทำยังไงไม่ให้ซ้ำรอยคุณพ่อคุณทักษิณชินวัตรกับคุณอายิ่งลักษณ์ชินวัตรด้วยนะคะชวนคุณผู้ชมย้อนไปดูบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งในช่วงของวันโปรดเกล้านายกหญิงคนที่31นางสาวแพทองธารชินวัตรรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นนายกรัฐมนตรีในวันที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะโดยมีสามีมีคุณทักษิณชินวัตรมีคุณหญิงพจมานพร้อมด้วยครอบครัวชินวัตรมาร่วมด้วยรวมถึงนายเศรษฐาทวีสินอดีตนายกรัฐมนตรีสมาชิกผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยพรรคร่วมรัฐบาลก็เข้าพิธีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะโดยนางสาวแพทองธารก็ได้ประกาศเลยค่ะว่า3 ปีที่เหลือตามวาระของรัฐสภาจะขอทำหน้าที่ร่วมกับฝ่ายนิติบัญญัติด้วยหัวใจที่เปิดกว้างทำให้ทุกตารางนิ้วบนแผ่นดินไทยเป็นพื้นที่ให้คนไทยได้กล้าฝันกล้าสร้างสรรค์ <coughs> และกล้าที่จะกำหนดอนาคตของตัวเองค่ะมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดีและประสานพลังกับคนทุกรุ่นด้วยเพื่อแก้ปัญหาปากท้องยกระดับคุณภาพชีวิตของประเทศไทยหลายๆคำเป็น keyword ที่ค่อนข้างสำคัญและถูกจับตานะคะโดยหลังพิธีการโปรดเกล้าสิ้นสุดลงแล้วนางสาวแพทองธารก็แถลงต่อสื่อมวลชนค่ะ ระบุเลยว่าแม้จะไม่ได้วางแผนว่าจะมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาก่อน แต่ก็พร้อมและเต็มใจที่จะทำเพื่อประชาชนอย่างสุดความสามารถ หนึ่งในคำถามที่สำคัญของสื่อมวลชนเลยก็คือ นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตของเพื่อไทยต่อจากนี้จะยังคงเดินหน้าต่อหรือไม่ และอีกคำถามที่สำคัญคือแล้วหลังจากนี้ล่ะ บทบาทของคุณทักษิณชินวัตรจะเข้ามาครอบงำในทางการเมืองอยู่หรือเปล่าค่ะ
มันไม่ใช่การครอบงำแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเอง และทุกคนในครอบครัว มีความคิดเป็นของตัวเองเราปรึกษากันและให้เกียรติกันทางความคิดนะคะแต่สุดท้ายเมื่อใครอยู่บทบาทไหนก็ต้องมีความคิดเป็นของตัวเอง ส่วนนโยบายของ Digital Wallet เองค่ะขอเริ่มจากความตั้งใจก่อน ความตั้งใจการทำ Digital Wallet นั่นคือการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของประเทศแน่นอนค่ะว่าปีที่แล้วที่เราหาเสียง เลือกตั้งโดยใช้ Digital Wallet นั้น เป็นการที่เราศึกษาและสังเคราะห์นโยบายมาอย่างดีแล้วนะคะในช่วงเวลา1ปีที่ผ่านมามีการเหตุการณ์เกิดขึ้นมากมายสภาพเศรษฐกิจประเทศเปลี่ยนแปลงไปเราจะต้องศึกษาและรับฟังความคิดเห็น เพิ่มเติมแน่นอนค่ะจะต้องอยู่ในระเบียบพรบของวินัยการเงินการคลังด้วยอันนี้คือสิ่งที่ต้องทำต่อไปนะคะแต่ว่าในเนื้อหารายละเอียดจะต้องมีความชัดเจนและได้ฟัง ความคิดเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ
และอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือภาพของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณที่ออกมาก่อนหน้านี้ ก็มีข่าวลือสะพัดออกมาอีกด้านหนึ่งว่านายทักษิณจะไม่ให้มีนามสกุลของวงษ์สุวรรณอยู่ในคณะรัฐมนตรี หรือว่ารัฐบาลชุดใหม่หรือไม่ คุณอิงเนี่ยก็บอกเลยนะคะว่ายังไม่ได้คุยกับพรรคร่วมรัฐบาลเรื่องนี้เลย และไม่ทราบด้วยว่าจะมีนามสกุลไหนหรือไม่มีนามสกุลไหน และไม่เคยได้ยินประโยคนี้จากคุณทักษิณชินวัตรเลย แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่านี่คือคำพูดที่มาจากความสัตย์จริงค่ะ ผู้ชมคะถ้าลองดูจาก wording หลายๆคำที่เป็นคำสำคัญจากการแถลงของนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารจะพบว่าเน้นย้ำเลยค่ะการทำให้ประเทศไทยนี่นะคะเป็นประเทศแห่งโอกาสมีความหวังมีความสุขมีความเท่าเทียมค่ะและเท่าที่ทีมงานของเราได้พูดคุยกับนักวิชาการแล้วก็ให้ลองช่วยวิเคราะห์คำสำคัญเหล่านี้หน่อยนะคะว่าคำแถลงที่กล่าวมานี้บ่งบอกถึงอะไรบ้าง นักวิชาการก็บอกว่ามันน่าจะบอกถึงแนวทางการทำนโยบายหรือโทนค่ะในการทำนโยบายสำคัญสำคัญหลังจากนี้ภายใต้การบริหารของนายกหญิงที่เป็นคนรุ่นใหม่นั่นเองนะคะทีมข่าวของเราพูดคุยกับผู้ช่วยศาสตราจารย์เกียรติอนันต์ล้วนแก้วจากคณะเศรษฐศาสตร์ธรรมศาสตร์อาจารย์มองว่าเวลานี้เรื่องใหญ่ที่ท้าทายนายกแพทองธารนอกจากปัญหาเศรษฐกิจปากท้องคือกำลังเผชิญอยู่กับสังคมคนรุ่นใหม่ค่ะที่รู้สึกหมดหวังกับประเทศนี้มองไม่เห็นอนาคตคุณอุ๊งอิ๊งจึงต้องย้ำเรื่องของการทำให้ประเทศไทยกลับมามีความหวังมีโอกาสสำหรับทุกคนอีกครั้ง นอกจากนั้นนะคะสิ่งที่นายกแพทองธารต้องเพิ่มเข้ามาอีกเรื่องหนึ่งก็คือต้องทำให้ไทยเป็นประเทศแห่งความเป็นธรรมด้วยค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนายกก็ถือว่ามีจุดแข็งอยู่แล้วคือการเป็นคนรุ่นใหม่นะคะสังคมก็คาดหวังอยากจะเห็นแนวทางการบริหารใหม่ๆจึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องสลัดภาพของอดีตนายกทักษิณออกจากภาพจำของผู้คนให้ได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ท่านนายกขึ้นมาพร้อมกับภาพจำของคนส่วนหนึ่งว่าท่านเป็นนายกนอมินี แล้วก็มีท่านหนึ่งคอยชี้ทิศทางอยู่ข้างหลังใช่ไหมครับถ้าเกิดไม่สามารถสลัดภาพจำนี้ออกไปได้อะการทำงานจะยากที่จุดแข็งท่านนายกคือเป็นคนรุ่นใหม่ แต่ไม่ได้แบบใหม่จ๋าซะทีเดียวแต่เป็นสะพานเชื่อมโยงคนหลายรุ่นได้ ถ้าเกิดบริหารจัดการดีๆ และมีท่าทีที่เหมาะสมเนี่ยท่านจะกลายเป็นคนประสานทุกคนได้ แต่นั่นหมายความว่าต้องพิสูจน์ตัวเองให้ได้ก่อนว่าขึ้นมาไม่ได้ทำเพื่อใครคนใดคนหนึ่งแต่เป็นการขึ้นมาเพื่อทำเพื่อทุกคนจริงๆมันต้องการแค่คนคนหนึ่งที่อยู่ตรงกลางและเป็นแกนขับเคลื่อนทั้งหมดให้ได้เนี่ยมันเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนเหมือนกับมีอะไรหลายๆอย่างอยู่ในมือแล้ว แต่ว่าคนที่เป็นนายกจะต้องปรุงสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นให้ได้ และเป็นการปรุงอาหารเพื่อคนทั้งหมดไม่ใช่ปรุงเพื่อบ้านใดบ้านหนึ่งโดยเฉพาะครับ
เป็นโจทย์ยากจริงๆนะคะสำหรับการก้าวขึ้นสู่ตำแหน่งนี้และเช่นเดียวกันค่ะกับอาจารย์สวรัตน์รัตนคำฟูซึ่งเป็นผู้อำนวยการวิจัยด้านนโยบายเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน TDRI นะคะอาจารย์ก็เห็นสอดคล้องไปในแนวทางเดียวกันค่ะโดยอยากจะเห็นนายกคนใหม่สร้างหลักนิติธรรมให้เกิดขึ้นจริงเช่นเดียวกับการเอาจริงเอาจังกับการแก้ปัญหาคอร์รัปชันซึ่งเป็น2ประเด็นใหญ่ที่ดูเหมือนว่าคนรุ่นใหม่เวลานี้เนี่ยให้ความสำคัญและอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในฐานะผู้นำรุ่นใหม่จึงอยากจะให้มีวิสัยทัศน์และมีแผนงานเรื่องนี้ที่จริงจังด้วยนะคะ นักวิจัย TDRI ยังฝากย้ำให้นายกแพทองธารเนี่ยพิจารณาถึงนโยบายที่มองประโยชน์สาธารณะเป็นที่ตั้งหากคิดว่าประชาชนได้ประโยชน์ก็ให้ทำสิ่งนั้นด้วยหลักคิดนี้อย่างน้อยจะช่วยกรองได้ว่าสิ่งไหนควรทำไม่ควรทำนี่คือสิ่งที่นายกคนรุ่นใหม่ยังต้องพิสูจน์ตัวเองอีกหลายยกเลยค่ะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่มาแล้วนะคะคุณแพทองธารชินวัตรซึ่งเป็นนายกหญิงที่อายุน้อยก็จริงแต่ความคาดหวังของประชาชนไม่ได้น้อยตามไปด้วยนะคะคุณผู้ชมปัญหาในเวลานี้รุมเร้าไม่ว่าจะเป็นมิติของการเมืองสังคมเศรษฐกิจโดยเฉพาะเรื่องใหญ่เรื่องของปากท้องของประชาชนเป็นความหวังที่ยิ่งใหญ่มากเลยภายใต้รัฐบาลใหม่นี้คุณผู้ชมคะอยากชวนไปฟังค่ะว่าในเวลานี้ประชาชนเขาคาดหวังอะไรกับนายกคนใหม่คุณแพทองธารชินวัตรบ้างค่ะ
มันเหมือนแบบใช่แต่ไม่ใช่สิ่งที่หลายๆคนเลือกไปกับมันกลับมาอยู่ตรงจุดเดิม
ว่านโยบายแต่ละคนเขาก็ดีนะแต่ว่าใครจะทำได้ไม่ได้เท่านั้นแหละ
ไม่ได้เห็นผลงานอะไรของเขาที่เป็น รูปร่างเราก็ยังตัดสินอะไรไม่ได้ถ้าให้พูดจริงๆเลยนะกลัวเป็นเหมือนคนเก่า
ก็ต้องดี นะก็รุ่นใหม่คนรุ่นใหม่
ก็จะดูว่าเขาสามารถทำอย่างที่เขาพูดได้หรือเปล่าอะไรแบบนี้
มันก็ไม่เกินความคาดหมายแต่ก็ยังรับไม่ได้เช่นเดิมครับหนึ่งก็คือเดิมทีแล้วการได้พรรคเนี่ยขึ้นมามันก็ขัดจากเสียงที่เป็นเสียงอันดับหนึ่งของประชาชนสำหรับเรื่องเพศแล้วก็เรื่องวัยเนี่ยผมคิดว่ามันไม่ใช่อุปสรรคในการที่จะมาทำงานเป็นผู้บริหารในทุกๆระดับ
เหนื่อยแล้วเหนื่อยกับการเมืองแล้ว แค่นี้นะครับ
ก็เป็นปกตินะก็มันก็มีอะไรที่แปลกๆเพราะว่าเรามีนายกผู้ชายมาเยอะแล้วลองนายกผู้หญิงเด็กๆดูบ้างมันจะเป็นยังไงอย่างที่เขาเคยพูดนะลดค่าน้ำค่าไฟค่า น้ำมันอะไรพวกนี้
ป้าก็อยากให้เขาปรับปรุงเรื่องเศรษฐกิจตอนนี้ค้าขายเราแย่มาก
ที่ผมเป็นคนต่างจังหวัดก็อยากให้ราคาผลผลิตของชาวไร่ชาวนาอย่างราคาข้าวอย่างเงี้ยครับอยากให้ประกันราคาข้าวได้ก็ดีนะ
ก็เรื่องเงินดิจิตอลเนี่ยลูก <laughs> ก็ต้องรอ <laughs> ลงมาแล้วคงไม่ได้ <laughs> ก็เห็นเขาบอกไม่ได้ไม่ได้กัน
สิ่งที่ไม่อยากให้ทำก็คือในส่วนของตัว digital wallet เพราะว่าเรารู้ถึงผลกระทบจริงๆของมันอะว่ามันควรจะมีหรือไม่ควรจะมีแต่ในส่วนของรากหญ้าที่เขาอยากให้มันถึงจริงๆเนี่ยเขาอยากได้เป็นเงินสดที่จะกระจายไปในส่วนของทุกบ้าน
ในฐานะที่คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่เช่นเดียวกันก็ควรจะหันมาให้ความ สนใจใส่ใจแล้วก็เห็นใจคนรุ่นใหม่เหล่านี้ที่เขาเพียงแค่ต้องการ ได้ สังคมที่มันดีกว่าแต่เขากลับถูกจับขังคุกไปโดย ไร้ความเป็นธรรมนะครับ
ดูเหมือนว่า keyword สำคัญที่กลายเป็นความหวังใหม่ก็คืออายุน้อยคนรุ่นใหม่น่าจะเป็นความหวังใหม่ๆให้กับการเมืองไทยหรือไม่นะคะเวลานี้ค่ะความคาดหวังที่นางสาวแพทองธารแบกรับอยู่มีไม่น้อยเลยนะคะคุณอุ๊งอิ๊งเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่31ถ้าย้อนกลับไปในวันที่ลงมติมีผู้ที่เห็นชอบในสภา319เสียงไม่เห็นชอบ145เสียงแล้วก็งดออกเสียงไป27เสียงนะคะแล้วก็ได้ขึ้นมาเป็นนายกหญิงคนที่2ของประเทศไทยต่อจากคุณอาของเธอก็คือคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั่นเองและถ้าลองย้อนไปดูรายชื่อของนายกรัฐมนตรีในประเทศไทยก็ถือว่ามีไม่เยอะนะคะที่เป็นนายกรัฐมนตรีอายุน้อยในประวัติศาสตร์การเมืองไทยแถมคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเองก็ติดอันดับนายกผู้หญิงนะคะที่มีอายุน้อยที่สุดติดอันดับโลกด้วยค่ะเวลานี้อาจจะพูดได้นะคะคุณผู้ชมจากการสำรวจเนี่ยพบว่ามีหลายประเทศทั่วโลกที่มีผู้นำอายุน้อยสะท้อนถึงการขึ้นมามีบทบาทนำของกลุ่มคนรุ่นใหม่หรือ Generation Y เนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆหลายคนสามารถที่จะทำบทบาทของตัวเองได้ดีในสนามการเมือง และคุณผู้ชมน่าจะเห็นกันมาบ้างแล้วหลายสื่อเนี่ยเอ่ยถึงบุคคลเหล่านี้แหละค่ะที่ถูกจัดอันดับให้เป็นผู้นำอายุน้อยคืออายุเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน 40 ปีนะคะ ลองดูกันค่ะมีใครบ้างนะคะยกตัวอย่างเช่นนายกรัฐมนตรีของประเทศฝรั่งเศสเนี่ยอายุ 35 ปีเท่านั้นเองประธานาธิบดีของบรูกีนาฟาโซอายุ 36 ปีค่ะหรือคุณแดเนียลโนบัวอายุ 36 ปีก็เป็นประธานาธิบดีของประเทศเอกวาดอร์ มีนายกรัฐมนตรีของประเทศมอนเตเนโกรอายุ 36 ปี รวมถึงนายกรัฐมนตรีของไอซ์แลนด์ค่ะอายุ 37 ปีเท่านั้นเอง ส่วนถ้านับกันเฉพาะนายกหญิงที่มีอายุน้อย <coughs> เนี่ยแหละค่ะคุณอุ๊งอิ๊งก็ถือว่าติด1ใน3ของโลกนะคะที่เป็นนายกหญิงที่มีอายุน้อยคุณหน้าคุ้นตากันดีคนแรกนะคะคุณซาน่ามารีนนายกรัฐมนตรีของฟินแลนด์ เข้ารับตำแหน่งตอน 34 ปีคนนี้เธอมีผลงานในการสนับสนุนความเท่าเทียมในสังคมนอกจากนี้ยังสามารถรับมือกับวิกฤตโควิดได้เป็นอย่างดีตอนนั้นออกมาตรการล็อกดาวน์ในประเทศค่ะแล้วก็เข้าสู่สนามการเมืองเนี่ยตั้งแต่อายุ 20 ปีเลยนะคะ คนที่2ค่ะคุณจาซินดาอาเดินรับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนที่ 40 ของนิวซีแลนด์ในขณะที่เธออายุ 37 ปีได้รับการยกย่องเลยนะคะต่อการตอบสนองต่อเหตุการณ์สังหารหมู่และโควิด -19 ที่ตอบสนองได้อย่างรวดเร็วแต่เมื่อเวลาผ่านไปสัก 6 ปีค่ะเธอก็ประกาศลาออกจากการเป็นผู้นำรัฐบาลเพราะว่างานอาชีพที่เธอรู้สึกว่ามันท้าทายเนี่ยเริ่มมีผลกระทบต่อชีวิตเธอมากขึ้นจนทำให้เธอหมดไฟและไม่สามารถบริหารประเทศต่อได้ค่ะ และคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนี่แหละค่ะก็เริ่มเป็นนายกรัฐมนตรีในปี 2567 ด้วยอายุ 37 ปีเช่นกัน เริ่มต้นจากการเป็นประธานที่ปรึกษาด้านการมีส่วนร่วมและนวัตกรรมของเพื่อไทยในปี 2564 ค่ะเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยและขึ้นมาเป็นแคนดิเดตในปี 2566 ก่อนที่จะขึ้นมาเป็นนายกหญิงอย่างรวดเร็วในวันที่แถลงวันนั้นนะคะคุณผู้ชมสิ่งที่คุณอุ๊งอิ๊งโดนสื่อถามค่อนข้างหนักเนี่ยไม่ใช่เรื่องของนโยบายหรือว่าการบริหารหลังจากนี้สักเท่าไหร่แต่เป็นคำถามว่าหลังจากนี้จะวางตัวอย่างไรบนความเสี่ยงในทางการเมืองไม่ให้ซ้ำรอยในอดีตและจะลบคำสบประมาทในสังคมอย่างไรหลายๆเรื่องเลยนะคะรวมถึงเรื่องของการไม่มีประสบการณ์การเป็นนายกหญิงอายุน้อยลองไปฟังคำตอบของเธอดูค่ะ
และก็มีการปรามาสด้วยว่าเดี๋ยวก็ซ้ำรอยพ่อรอยอา รอยพ่อรอยอาคือซ้ำรอยเดิม ตรงนี้จะสู้กับกระแสตรงนี้ยังไงในขณะที่มายืนตรงนี้แล้วปัญหาประเทศมันก็มีเยอะค่ะ
ปัญหาประเทศต้องถูกแก้ไขก่อน นะคะ แล้วดิฉันเองที่เป็นนายกรัฐมนตรีในวันนี้ ก็จะทำเรื่องนี้อย่างเต็มที่และพร้อมเข้าหาทุกภาคส่วน พร้อมเข้าหาทุกๆคน ไม่ว่าจะเป็นพรรคร่วม ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายก ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกหลายๆท่าน ทุกคนที่มีความสามารถ ดิฉันเชื่อว่าและเชื่อจริงๆจากหัวใจว่าไม่มีงานใหญ่ขนาดนี้ที่ไหนที่คนหนึ่งคนจะทำสำเร็จเองได้ แต่ดิฉันมีความตั้งใจ มีความเคารพ มีความเชื่อ ในความสามารถของทุกๆคน เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ คงจะ ไม่สามารถสร้างประสบการณ์ได้โดยดีดนิ้วทีเดียว และกลายเป็นผู้มีประสบการณ์ เพราะฉะนั้นก็คงต้องขอ คำแนะนำจากผู้มีประสบการณ์ทั้งหมด และถามว่ากลัวโดนอย่างคุณพ่อหรือคุณอาไหม ไม่มีใครอยากโดนอย่างคุณพ่อกับคุณอาหรอกค่ะ วันนี้คุณพ่อกับคุณอาก็ไม่อยากให้เป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นดิฉันมีความตั้งใจ ที่จะทำหน้าที่ที่ดิฉันได้รับมอบหมายได้ดีที่สุด ได้ถูกต้องที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง มองไปที่เป้าหมายค่ะ ถ้ามานั่งกังวลทุกอย่าง เราก็คงไม่สามารถ บรรลุเป้าหมายของเราได้ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่คุณอิงย้ำเนี่ยก็คือการมีทีมเวิร์กที่ดีและถามจากผู้มีประสบการณ์นะคะ และที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือผู้นำอายุน้อยในไทยกันบ้างนะคะ มีใครกันบ้าง ถ้านับเฉพาะนายกในประเทศไทยที่มีทั้งหมด เนี่ยนะคะ ตอนนี้เนี่ยส่วนมากเนี่ยอายุจะอยู่ที่ประมาณ 40 ถึง 60 ปีค่ะ อายุน้อยหรือว่าต่ำกว่า 45 ปีลงมาเนี่ยมีเพียงแค่ 7 คนเท่านั้นนะคะ ใกล้ที่สุดในช่วงนี้ก็คือ 3 คนนี้ค่ะ คุณแพทองธาร ชินวัตร 37 ปี คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร 44 ปี แล้วก็คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อายุ 44 ปี นอกนั้นก็จะเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์แล้วนะคะ เป็นคนที่อยู่ในยุคของการเปลี่ยนแปลงการปกครองเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอมพลป.พิบูลสงครามอายุ 41 ปี พันตรีควงอภัยวงศ์อายุ 42 ปี คุณทวีบุญยเกตอายุ 41 ปี หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทอายุ 40 ปี พลตรีถวัลย์ธำรงนาวาสวัสดิ์อายุ 45 ปี รวมแล้ว 7 คนด้วยกัน ซึ่งแต่ละคนที่อยู่ในประวัติศาสตร์การเมืองไทยเนี่ยค่ะคุณผู้ชมล้วนแต่มีประวัติที่ได้รับการยกย่องในทางการเมืองทั้งนั้น ในขณะที่นายกรัฐมนตรีคนล่าสุดของไทย อันนี้คงยังจะต้องรอพิสูจน์ฝีมือกันอีกไม่น้อยเลยนะคะ ท่ามกลางความเสี่ยงต่างๆในทางการเมืองเวลานี้ค่ะ หลายคนก็จับจ้องไปที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรค่ะ การเมืองหลังจากนี้มีอะไรน่าติดตามและน่าวิเคราะห์กันต่อในอีกหลายประเด็นนะคะ ซึ่งตอนนี้หลายคนก็กำลังพูดถึงบทบาทและภาวะการเป็นผู้นำของนายกรัฐมนตรี ซึ่งมาพร้อมกับคำว่าคนรุ่นใหม่และมาพร้อมกับความหวังในการสร้างการเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะ ว่าคุณแพทองธารจะมีแนวคิดในการช่วยแก้ปัญหาเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมให้กับสังคมไทยมากน้อยแค่ไหนบนกระดานการเมืองแบบนี้นะคะ ทีมข่าวของเราค่ะก็เลยไปพูดคุยกับอาจารย์ปุรวิทย์วัฒนสุขจากคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วย อาจารย์วิเคราะห์ถึงบทบาทและภาวะของผู้นำคนรุ่นใหม่ของคุณแพทองธารชินวัตรนะคะว่าการเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทสำคัญในทางการเมืองก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในสากลด้วยไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวและนอกจากนี้ไม่ใช่แค่ฝั่งรัฐบาลที่อายุน้อยนะคะผู้นำฝ่ายค้านรุ่นใหม่ก็อายุใกล้ๆกันค่ะอะไรคือสิ่งที่ต้องจับตามองและน่าจะเป็นตัวชี้วัดเรื่องของโอกาสและการเปลี่ยนแปลงของประเทศว่ากำลังมีความหวังหรือไม่ก็คงต้องดูกันที่ครม.ชุดใหม่ภาวะผู้นำอายุน้อยและสิ่งที่จะต้องเจอหลังจากนี้คือนโยบายเร่งด่วนควรจะเป็นอะไรบ้างที่ต้องเร่งทำรวมถึงอาจารย์ยังมองด้วยนะคะว่าทักษะสำคัญของผู้นำยุคใหม่เนี่ยก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันที่สังคมคาดหวังค่ะ
คือผมคิดว่าปรากฏการณ์อย่างน้อยที่สุดในห้วง10 กว่าปีที่ผ่านมาเราเห็นได้ว่า คนรุ่นใหม่นะครับเข้ามามีบทบาททางการเมือง มากยิ่งขึ้นคือเราอย่าไปโฟกัสแต่เฉพาะคนที่เป็นผู้นำเท่านั้นนะ เอาเข้าจริงๆถ้าเราไปดูคนที่เข้ามาทำงานทางการเมืองในโลกนี้ นะครับดูแล้วจะเห็นได้ว่า คนหน้าตาหนุ่มสาวจะเข้ามาสู่ วงการการเมืองมากขึ้นซึ่งอันนี้มันเป็นเทรนด์ที่มันเกิดขึ้นในสากลโลกที่เราเห็น ในไทยก็เช่นเดียวกัน เวลาเราดูว่าผู้นำใช่ไหมทั้งผู้นำฝ่ายบริหารก็คือนายกรัฐมนตรีคุณแพทองธารกับผู้นำฝ่ายค้านคือคุณณัฐพงษ์ใช่ไหมอายุ37ใช่ไหม38ไล่ๆกันนะคือผมคิดว่าปัจจัยอายุเราอย่าโฟกัสแค่ตัวผู้นำอย่างเดียว ผมคิดว่าถ้าเราจะดูในแง่ของการทำงานทางการเมืองต่อจากนี้ ผมอยากให้เราไปดูที่ทีมมากกว่า นะครับว่าการจะบอกว่าเป็นการเมืองของคนรุ่นใหม่ มากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่ามันอยู่ที่ทีมผู้นำคนเดียวทำงานไม่ได้หรอก ผมคิดว่าคงมีสองส่วน ส่วนที่หนึ่งคือคนที่อยู่กับคุณทักษิณมานาน ต้องนับคุณทักษิณด้วยนะ คุณทักษิณในฐานะพ่อใช่ไหมก็คุณแพทองธารบอกว่าก็ปรึกษาอย่างใกล้ชิดก็ไม่ปฏิเสธนะคุณแพทองธาร ทีมงานที่อยู่กับคุณทักษิณมาตั้งแต่ทำพรรคไทยรักไทย ทุกวันนี้ก็ยังโลดแล่นอยู่ในเวทีการเมืองกลุ่มนี้ก็จะมีกลุ่มหนึ่ง กับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่เป็นกลุ่มของ คุณแพทองธารเอง นะครับถ้าเราจับสังเกตใช่ไหมสังเกตปรากฏการณ์ในการเมืองในสภาช่วง ผมเข้าใจว่า 2-3 เดือนที่ผ่านมา โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงของการอภิปรายพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 เนี่ย มันมีภาพปรากฏนะในสื่อโซเชียลมีเดียว่า พรรคเพื่อไทยมีการฟอร์มทีมคนรุ่นใหม่ขึ้นมา แล้วก็มีคุณแพทองธารเนี่ยยืนตรงกลาง นะครับ ซึ่งผมว่ากลุ่มก้อนคนเหล่านี้ก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งที่จะไปอยู่แวดล้อมคุณ แพทองธารผมถึงบอกเลยว่าคุณแพทองธารเข้ามาวันแรกเนี่ย มีความท้าทายและเจอเป็นความยากลำบากมากทั้งการบริหารการเมืองและการบริหาร ราชการแผ่นดินแล้วนี้แหละก็มันจะเป็นแรงกดดันมหาศาลมากๆเลยนะครับกับผู้นำที่อายุน้อย ที่สุดใช่ไหม แล้วเราสังเกตดีๆนะตอนที่แถลงข่าวครั้งแรกหลังจากพิธีรับพระบรมราชโองการโปรดเกล้า ทำไมมีแต่นักข่าวถามว่าคุณทักษิณคุณทักษิณคุณทักษิณ นี่มันสะท้อนอะไรอ่ะนี่มันสะท้อนว่าเอ้าตกลงแล้ว นายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารเนี่ยคุณมองเห็น คนคนนี้ว่าเป็นชื่อแพทองธารหรือว่า คุณทักษิณที่อยู่ข้างหลัง คือแค่นี้มันก็เป็นบทพิสูจน์ไม่ใช่บทพิสูจน์ความท้าทาย ต่อเรื่องภาวะผู้นำแล้วว่า คุณแพทองธารมีมากน้อยแค่ไหนในการทั้งบริหารการเมืองและบริหารราชการแผ่นดิน เรื่องที่หนึ่งคือ ภาวะผู้นำสำหรับผมคือการทำให้ คนทุกคน ทำงานด้วยกันได้ ฉะนั้นการเป็นผู้นำ นะครับ ไม่ว่าจะอายุน้อยหรืออายุมากสำคัญที่สุดคือคุณต้องทำให้คนทุกคนทำงานร่วมกันได้ แต่การเป็นผู้นำ ที่อายุน้อยมันมีแรงกดดันมากกว่าเพราะว่าคุณต้องอยู่ท่ามกลางกับคนที่มีประสบการณ์คนที่ เขาเรียกว่า มีความเจนจัดชัดเจนเชี่ยวชาญในทั้งเรื่องการเมืองและการบริหาร ฉะนั้น นะครับในต่างประเทศเนี่ยนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าประเทศที่ผู้นำรุ่นใหม่สามารถขึ้น มาเป็นผู้นำได้ต้องใช้คำว่าตามระบอบประชาธิปไตยนะเลือกตั้งเนี่ย จะสังเกตเป็นประเทศ ที่ไม่ใช่เอเชียเป็นประเทศตะวันตกหรือว่าประเทศอะไรต่างๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่า สังคม ตะวันตกกับตะวันออกไม่เหมือนกันตะวันออกนี่มันจะมีค่านิยมเรื่องการเคารพผู้อาวุโส ถูกไหมการเคารพมีลำดับช่วงชั้นทางสังคมที่ชัดเจนแน่นอน นะครับแต่โดยในตะวันตกนะครับ มันไม่ได้การจัดแบ่งช่วงชั้นทางสังคมมันไม่ได้เข้มข้นเท่าตะวันออกตะวันออกนี่คือผมไม่ได้พูดถึงแค่ไทยนะ คือเราเห็นเลยว่ามันเป็นค่านิยมมันเป็นวัฒนธรรมร่วมในสังคมตะวันออก ให้ผลงานเป็นเครื่องพิสูจน์ เพียงแต่ว่าผมต้องการจะชี้ว่ามันมีสถานการณ์ที่ยากๆอ่ะ อยู่ รายล้อมอยู่เต็มไปหมดเลย นะครับทั้งการจัดการทางการเมืองและการจัดการเรื่องการบริหารราชการแผ่นดิน นะครับคือ อันนี้อาจจะเป็นโจ๊กเดี๋ยวลองดูหน้าคุณแพทองธารวันนี้ก่อนวันนี้ยังเป็นหน้าสวยๆอยู่ใช่ไหมลองผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะเราจะเห็นได้ ว่าความตึงเครียดการต้องรับมือใช่ไหมกับสถานการณ์ยากๆมันจะเป็นยังไง นะครับ
แน่นอนนะคะสิ่งที่นักวิชาการเน้นย้ำคือการมีทีมที่ดีจะทำให้การเดินหน้านโยบายนั้นดีด้วยหน้าตาของการฟอร์มทีมครม.จึงเป็นสิ่งที่ประชาชนจับตาด้วยนะคะจะสามารถเดินหน้าทำนโยบายเพื่อประชาชนได้หรือจะเสียเวลาอยู่กับการแก้เกมทางการเมืองนี่ก็เป็นทางสองแพร่งเหมือนกันที่นายกหญิงคนรุ่นใหม่เป็นความหวังของประชาชนและถูกจับตามองค่ะเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ประชาชนหรือว่าเครือข่ายภาคประชาชนจับตาและเริ่มขยับแล้วก็คือเรื่องของโครงการ Land Bridge ค่ะคุณผู้ชมล่าสุดมีเครือข่ายรักพะโต๊ะเครือข่ายรักระนองเตรียมยื่นหนังสือไปถึงรัฐบาลชุดใหม่นะคะให้เตรียมทบทวนเพื่อที่จะยกเลิกหรือยุติโครงการดังกล่าวด้วยค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเครือข่ายรักพะโต๊ะจัดเวทีรู้ทันแลนด์บริดจ์นะคะและพรบ SEC ชี้แจงถึงเหตุผลพร้อมกับข้อมูลค่ะว่าทำไมโครงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคมขนส่งเพื่อพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคใต้เพื่อเชื่อมโยงการขนส่งอ่าวไทยอันดามันหรือว่าโครงการแลนด์บริดจ์รัฐบาลจึงควรทบทวนและยุติโครงการโดยให้ถอนร่างพรบระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคใต้หรือ SEC ด้วยนะคะมีการยกตัวอย่างการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นการเจาะภูเขาสร้างอุโมงค์ถมทะเลการสร้างกำแพงกันคลื่นรวมถึงนิคมอุตสาหกรรมอาจจะทำให้เกิดการเวนคืนที่ดินจำนวนมากและก่อให้เกิดผลกระทบกับประชาชนและสิ่งแวดล้อมค่ะนอกจากนี้ยังมีการนำเสนอบทเรียนที่ผ่านมาในการพัฒนาอุตสาหกรรมภาคตะวันออกโดยระบุถึงผลกระทบที่เกิดจากนิคมอุตสาหกรรมและขยะพิษเช่นทำให้น้ำฝนกินไม่ได้สูญเสียพื้นที่ทางการเกษตรคนในพื้นที่ไม่มีงานทำมีเพียงแค่แรงงานข้ามชาติที่เข้ามาทำงานและการใช้เครื่องจักร AI ทำงานแทนคนทำให้ไม่ได้มีรายได้มากขึ้นค่ะแต่ว่ามีรายจ่ายมากขึ้นบทเรียนเหล่านี้ก็ถูกเสนอและถูกพูดถึงเหมือนกันโดยขอให้รัฐบาลใหม่ยุติโครงการแลนด์บริดจ์ชุมพรระนองขอให้พรรคภูมิใจไทยและรัฐบาลถอนร่างพรบ SEC ออกจากสภาให้สนข.ยุติการสำรวจเส้นทางรังวัดพิกัดของโครงการแลนด์บริดจ์ทั้งหมดโดยเตรียมที่จะเข้ายื่นหนังสือถึงรัฐบาลชุดใหม่ด้วยนี่เป็นความเคลื่อนไหวหนึ่งนะคะเป็นโครงการหนึ่งเหมือนกันนะคะที่ถือว่าก่อนหน้านี้ในสมัยของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยก็พยายามผลักดันกันมาและก็มีการคาดการณ์กันว่าน่าจะเดินหน้าต่ออย่างแน่นอนก็คงต้องดูกันต่อแล้วนะคะว่าภายใต้คุณอุ๊งอิ๊งนายกหญิงคนใหม่จะตัดสินใจอย่างไรกับโครงการนี้และอีกหลายๆโครงการของเพื่อไทยด้วย